กรรมไม่ได้เกิดขึ้นมั่วๆ มันมีต้นเหตุของมัน พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดว่า เหตุที่ทำให้กรรมเกิดมีอยู่แค่3อย่าง 1. ความอยาก อยากได้ อยากเอา อยากเป็น 2. ความโกรธ ไม่พอใจ ขัดใจ คิดร้าย 3. ความหลง ไม่รู้ ไม่เห็น ไม่เข้าใจตามจริง พระพุทธเจ้าเปรียบไว้เหมือนเมล็ดพืช ถ้าเมล็ดดี ไม่เน่า ไม่เสีย เอาไปหว่านในดินที่ดี ฝนตกถูกเวลา เมล็ดนั้นต้องงอกแน่นอน กรรมก็เหมือนกัน ถ้าทำด้วยความอยาก ผลก็เกิดจากความอยาก ถ้าทำด้วยความโกรธ ผลก็เกิดจากความโกรธ ถ้าทำด้วยความหลง ผลก็เกิดจากความหลง ผลนั้นจะเกิดกับตัวคนทำนั่นแหละ บางอย่างให้ผลทันที บางอย่างให้ผลทีหลัง บางอย่างรออีกนาน แต่ไม่หายไปไหน นี่แหละเหตุ3อย่างที่ทำให้กรรมเกิด